เคยรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวมันเหงาไหม เคยคิดว่าความสุขคือการได้อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายหรือเปล่า ถ้าเราลองมองอีกมุมหนึ่ง การอยู่คนเดียวอาจไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่มันคือโอกาส โอกาสที่จะได้ฟังเสียงของตัวเองอย่างแท้จริง โอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกับตัวตนที่คุณอาจไม่เคยเจอมาก่อน เมื่อไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอก เราจะได้ยินความคิด ความรู้สึก และความต้องการของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น การอยู่คนเดียวคือช่วงเวลาที่เราจะได้สำรวจโลกภายในของเราเอง ความสุขไม่ได้รอให้ใครมาสร้างให้เสมอไป เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง ความสุขเล็กๆ เหล่านี้อาจเกิดขึ้นได้ง่ายๆ แค่ตอนที่เราได้ทำในสิ่งที่รักอย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องรีบเร่ง หรือต้องสนใจว่าใครจะคิดอย่างไร การอยู่คนเดียวสอนให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว และทำให้เราค้นพบความสุขที่แท้จริง
หัวใจสำคัญของการสร้างแรงบันดาลใจเรื่องนี้คือการแยกแยะ ระหว่างความเหงากับการอยู่คนเดียวอย่างชัดเจน ความเหงาคือความรู้สึกเชิงลบที่เกิดจากการขาดการเชื่อมต่อกับผู้อื่น เป็นภาวะที่เราปรารถนาที่จะมีคนอยู่ด้วย แต่กลับต้องอยู่คนเดียว ในทางกลับกัน การอยู่คนเดียวคือการเลือกที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างตั้งใจ เป็นการตัดสินใจที่มาจากความต้องการที่จะพักผ่อน เติบโต และทำความเข้าใจตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่เราได้เติมพลังและเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเอง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความสุขที่แท้จริง เราทุกคนคงเคยรู้สึกเหงา แต่วันนี้อยากชวนให้ทุกคนลองมองหาศิลปะแห่งการอยู่คนเดียวที่ซ่อนอยู่ในความเงียบงัน การอยู่คนเดียวไม่ใช่การตัดขาดจากโลกภายนอก แต่คือการเชื่อมต่อกับโลกภายในอย่างลึกซึ้ง เมื่อไม่มีเสียงจากคนรอบข้างให้ต้องสนใจ เราจะได้ยินเสียงของตัวเองชัดเจนขึ้น สิ่งนี้เปิดโอกาสให้เราได้สำรวจตัวตนอย่างแท้จริง ลองใช้ช่วงเวลานี้เพื่อการจดบันทึก และเขียนทุกความคิด ความรู้สึก และความปรารถนาลงไป การทำเช่นนี้ช่วยให้เราจัดระเบียบความคิดและเข้าใจอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น ลองใคร่ครวญและตั้งคำถามกับตัวเองว่า วันนี้เรามีความสุขกับอะไร อะไรคือความท้าทายที่เราต้องเผชิญ การถามตอบกับตัวเองจะทำให้เรามีสติและรู้เท่าทันความคิด การอยู่คนเดียวคือห้องเรียนชีวิตที่ไม่มีใครสอนเราได้ดีไปกว่าตัวเราเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน การอยู่คนเดียวคือโอกาสทองที่จะฝึกฝนสมาธิ และปลดปล่อยศักยภาพที่ซ่อนอยู่ เมื่อเราตัดการรบกวนจากโซเชียลมีเดียและสิ่งต่างๆ รอบตัวออกไป สมองของเราจะมีพื้นที่ว่างให้คิดสิ่งใหม่ๆ และจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำได้อย่างเต็มที่ ลองนึกถึงนักประดิษฐ์ หรือศิลปินหลายคนที่มักจะใช้เวลาอยู่คนเดียวเพื่อสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอก เพราะช่วงเวลาเงียบๆเหล่านี้เองที่ทำให้พวกเขาสามารถเข้าถึงความคิดที่ลึกซึ้ง และสร้างสรรค์ที่สุดได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการคิดให้ขาด หรือสร้างสรรค์ให้สุด การอยู่คนเดียวคือเวทีที่ดีที่สุดสำหรับคุณ อาจฟังดูย้อนแย้ง แต่การเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวอย่างมีความสุข เป็นก้าวแรกสู่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เมื่อเราพึ่งพาความสุขจากภายในตัวเราเองได้แล้ว เราจะไม่มองหาใครเพื่อมาเติมเต็มความว่างเปล่าอีกต่อไป เราจะเข้าหาคนอื่นด้วยความปรารถนาที่จะแบ่งปัน และสร้างช่วงเวลาดีๆ ร่วมกัน ไม่ใช่เพราะรู้สึกขาด หรือต้องการให้เขามาเติมเต็มส่วนที่หายไป ความสัมพันธ์ที่เกิดจากการอยู่คนเดียวอย่างมั่นคงจะแข็งแรงและยืนยาวกว่าเสมอ ยิ่งคุณรู้จักตัวเองและรักตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีความสามารถที่จะรักและเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้ว การอยู่คนเดียวคือการลงทุนในตัวเองที่คุ้มค่าที่สุด มันไม่ใช่การหลบหนีจากโลกภายนอก แต่เป็นการกลับมาทำความรู้จักกับโลกภายใน เพื่อที่เราจะสามารถออกไปใช้ชีวิตในโลกภายนอกได้อย่างเต็มที่ และมีความสุขที่สุด การเลือกที่จะอยู่คนเดียวอย่างมีสติ จึงเป็นทางเลือกของผู้ที่พร้อมจะเติบโต และเป็นตัวตนในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง
การอยู่คนเดียวคือการฝึกฝนให้เราเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้ เมื่อเราต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองทั้งหมด เราจะค่อยๆเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหา ตัดสินใจ และเผชิญหน้ากับความท้าทายด้วยความมั่นใจ ความแข็งแกร่งที่ได้มาจากการอยู่คนเดียว จะกลายเป็นรากฐานที่มั่นคงในชีวิต และทำให้เราพร้อมสำหรับทุกความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามาในอนาคต เพราะฉะนั้นการอยู่คนเดียวจึงไม่ใช่ความเหงา แต่มันคือของขวัญ ของขวัญที่ชื่อว่าโอกาส โอกาสที่จะได้เติบโต ค้นพบ และรักตัวเองในแบบที่คุณเป็น ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ แล้วคุณจะพบว่าการอยู่คนเดียวคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ
หัวใจสำคัญของการสร้างแรงบันดาลใจเรื่องนี้คือการแยกแยะ ระหว่างความเหงากับการอยู่คนเดียวอย่างชัดเจน ความเหงาคือความรู้สึกเชิงลบที่เกิดจากการขาดการเชื่อมต่อกับผู้อื่น เป็นภาวะที่เราปรารถนาที่จะมีคนอยู่ด้วย แต่กลับต้องอยู่คนเดียว ในทางกลับกัน การอยู่คนเดียวคือการเลือกที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างตั้งใจ เป็นการตัดสินใจที่มาจากความต้องการที่จะพักผ่อน เติบโต และทำความเข้าใจตัวเอง เป็นช่วงเวลาที่เราได้เติมพลังและเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเอง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความสุขที่แท้จริง เราทุกคนคงเคยรู้สึกเหงา แต่วันนี้อยากชวนให้ทุกคนลองมองหาศิลปะแห่งการอยู่คนเดียวที่ซ่อนอยู่ในความเงียบงัน การอยู่คนเดียวไม่ใช่การตัดขาดจากโลกภายนอก แต่คือการเชื่อมต่อกับโลกภายในอย่างลึกซึ้ง เมื่อไม่มีเสียงจากคนรอบข้างให้ต้องสนใจ เราจะได้ยินเสียงของตัวเองชัดเจนขึ้น สิ่งนี้เปิดโอกาสให้เราได้สำรวจตัวตนอย่างแท้จริง ลองใช้ช่วงเวลานี้เพื่อการจดบันทึก และเขียนทุกความคิด ความรู้สึก และความปรารถนาลงไป การทำเช่นนี้ช่วยให้เราจัดระเบียบความคิดและเข้าใจอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น ลองใคร่ครวญและตั้งคำถามกับตัวเองว่า วันนี้เรามีความสุขกับอะไร อะไรคือความท้าทายที่เราต้องเผชิญ การถามตอบกับตัวเองจะทำให้เรามีสติและรู้เท่าทันความคิด การอยู่คนเดียวคือห้องเรียนชีวิตที่ไม่มีใครสอนเราได้ดีไปกว่าตัวเราเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน การอยู่คนเดียวคือโอกาสทองที่จะฝึกฝนสมาธิ และปลดปล่อยศักยภาพที่ซ่อนอยู่ เมื่อเราตัดการรบกวนจากโซเชียลมีเดียและสิ่งต่างๆ รอบตัวออกไป สมองของเราจะมีพื้นที่ว่างให้คิดสิ่งใหม่ๆ และจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำได้อย่างเต็มที่ ลองนึกถึงนักประดิษฐ์ หรือศิลปินหลายคนที่มักจะใช้เวลาอยู่คนเดียวเพื่อสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอก เพราะช่วงเวลาเงียบๆเหล่านี้เองที่ทำให้พวกเขาสามารถเข้าถึงความคิดที่ลึกซึ้ง และสร้างสรรค์ที่สุดได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการคิดให้ขาด หรือสร้างสรรค์ให้สุด การอยู่คนเดียวคือเวทีที่ดีที่สุดสำหรับคุณ อาจฟังดูย้อนแย้ง แต่การเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวอย่างมีความสุข เป็นก้าวแรกสู่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เมื่อเราพึ่งพาความสุขจากภายในตัวเราเองได้แล้ว เราจะไม่มองหาใครเพื่อมาเติมเต็มความว่างเปล่าอีกต่อไป เราจะเข้าหาคนอื่นด้วยความปรารถนาที่จะแบ่งปัน และสร้างช่วงเวลาดีๆ ร่วมกัน ไม่ใช่เพราะรู้สึกขาด หรือต้องการให้เขามาเติมเต็มส่วนที่หายไป ความสัมพันธ์ที่เกิดจากการอยู่คนเดียวอย่างมั่นคงจะแข็งแรงและยืนยาวกว่าเสมอ ยิ่งคุณรู้จักตัวเองและรักตัวเองมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีความสามารถที่จะรักและเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้ว การอยู่คนเดียวคือการลงทุนในตัวเองที่คุ้มค่าที่สุด มันไม่ใช่การหลบหนีจากโลกภายนอก แต่เป็นการกลับมาทำความรู้จักกับโลกภายใน เพื่อที่เราจะสามารถออกไปใช้ชีวิตในโลกภายนอกได้อย่างเต็มที่ และมีความสุขที่สุด การเลือกที่จะอยู่คนเดียวอย่างมีสติ จึงเป็นทางเลือกของผู้ที่พร้อมจะเติบโต และเป็นตัวตนในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง
อย่าลืมว่าความสุขที่แท้จริงเริ่มต้นจากข้างใน มาสร้างอิสระทางปัญญาไปด้วยกันกับเรานะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องอิสระทางปัญญาให้เราด้วยครับ สวัสดีครับ